สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคลิปประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ จากทางสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พบกับคุณครูอัน คุณครูสุจิตราศรีดาจิต ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับห้า และคุณครูสุภวัฒน์กองขัน คุณครูปัก ครูที่ปรึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับห้า ค่ะ วันนี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ในวันนี้ครูอันมีข่าวประชาสัมพันธ์จากสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มาแจ้งให้ผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนทุกคนได้รับทราบนะคะ เรื่องแรกก็คือ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเดือนนี้เรายังมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่นะคะ โดยจัดการเรียนการสอนผ่านไลน์กลุ่มของชั้นเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คลิปวิดีโอประกอบการสอน ใบงานออนไลน์หรือ Live Worksheet นะคะ Google Form และยังมีการเข้าเรียนสดผ่าน Google Meet ด้วยนะคะ เด็กๆที่สะดวกสามารถเข้าเรียนสดผ่าน Google Meet พบปะพูดคุยกับคุณครูประจำวิชาได้โดยตรง และเด็กๆที่ไม่สะดวกสามารถเรียนย้อนหลังผ่านคลิปวิดีโอได้ด้วยเช่นกันนะคะ เด็กๆที่จะเรียนย้อนหลังสามารถติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook สายชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณครูได้รวบรวมลิงก์คลิปวิดีโอในแต่ละวันไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ สำหรับการส่งงาน เราปรับรูปแบบการส่งงานเป็นการส่งงานโดยการใช้ลิงก์ของ Google Form และการเช็คชื่อในแต่ละวันของแต่ละห้องเรียน ก็ปรับเป็นการใช้ลิงก์แบบ Google Form ด้วยเช่นกันนะคะ ในการส่งงานและการเช็คชื่อนี้ หากเกิดปัญหาหรือพบข้อผิดพลาดในการส่งงาน หรือการเช็คชื่อ สามารถแจ้งคุณครูประจำชั้น เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขให้ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเช็คชื่อทุกวัน เข้าเรียนตามเวลา และตามงานให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ คุณครูขอชื่นชมเด็กๆทุกคนที่มีความตั้งใจ มุ่งมั่น เข้าเรียนออนไลน์ตลอด ส่งงานเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ชื่นชมเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้นอกจากครูอันจะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์แล้ว ยังมีคุณครูอีกหนึ่งท่าน นั่นก็คือคุณครูสุภวัฒน์กองขัน ครูปัก ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับห้า มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ไปพบกับครูปักกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูปลั๊กนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ครูปลั๊กก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ในสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรมที่สำคัญเลยก็คือ โรงเรียนของเราได้ทำการ Big Cleaning Day นะครับทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ทั้งในห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้นะครับ นอกระเบียงนะครับ และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนโดยรอบๆของโรงเรียนของเรานะครับ ได้ทำการฉีดและพ่นยานะครับ ล้างและทำความสะอาดนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ หากนักเรียนต้องมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนของเรานะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ติดตามนะครับข่าวสารนะครับ จากครูประจำชั้นของนักเรียนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ก็ครูมีความห่วงใยนะครับ ในสถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ คอยดูแลตัวเอง อย่างเช่น ล้างมือให้สะอาดนะครับ ฉีดและพ่นแอลกอฮอล์นะครับ เมื่อจับสิ่งของอะไรใส่แมสนะครับ และไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ควรที่จะออกจากบ้านนะครับ หรือไปอยู่ในกลุ่มที่มีคนจำนวนมากนะครับ วันนี้นะครับ ครูปั๊กนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่